หอฟอกอากาศระดับเมืองตัวแรกของไทย
ดักจับฝุ่น PM 2.5 ได้สูงสุดถึง 60%
นี่คือฟ้าใส ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจัดการกับฝุ่น PM 2.5 โดยเฉพาะ ฟอกอากาศได้สูงสุดถึง 120,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ใช้ระบบ Jet Venturi Scrubber บวกละอองน้ำ บวกใบพัดแรงสูง ช่วยดูดฝุ่นละเอียดและลดระดับฝุ่นให้กลับสู่เกณฑ์ที่ปลอดภัยได้จริง จุดที่เจ๋งของเครื่องนี้ก็คือการใช้พลังงานไฮบริดจากแผงโซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่ ลดการพึ่งพาไฟจากรัฐ แถมยังประหยัดพลังงานสุดๆ ระบบจะคอยตรวจวัดฝุ่นแบบเรียลไทม์แล้วสั่งการเองอัตโนมัติ เทคโนโลยีนี้ไม่ได้แค่ดูเท่นะครับ แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เพราะคนกล้าคิดลงมือทำและวางระบบไว้ตั้งแต่ต้นทาง และรู้ไหมนี่แหละคือแนวคิดเดียวกันกับการทำ CFO ในธุรกิจ วางแผนลดคาร์บอนทั้งระบบ ตั้งแต่ใช้พลังงานสะอาด ไปจนถึงบริหารข้อมูลสิ่งแวดล้อมให้ครบวงจร ถ้าธุรกิจของคุณอยากเริ่มลดคาร์บอน แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ปรึกษาบริษัท GEM ของเรา ช่วยวางแผนให้ครบจบในที่เดียว
ใครอยากดูของจริงมาดูได้นะครับ ที่โครงการ 101 True Digital Park นะครับ อยู่ใกล้ๆกับอาคาร Wisdom Essence สุขุมวิท